ในอนาคตพี่น้องประชาชนก็จะเห็นเวทีทางการเมืองสองฝากนั่นคือฝากเพื่อไทยกับฝากฝั่งของประยุทธ์เราจะได้เห็นเวทีการเมืองเวทีปราศัยทางการเมืองกลายเป็นเวทีจำอวด และผมเชื่อ ว่า โดยสุจริตใจเนี่ยเชื่ออย่างสุจริตใจว่ายังไงพลเอกประวิตรก็สัมพันธ์กับส่วนหนึ่งของพรรคเพื่อไทยอยู่ และพลเอกประยุทธ์ก็ทำหน้าที่เป็นหมอผี พลเอกประวิตรกับพลเอกประยุทธ์เนี่ย ในเวลานี้เนี่ย สามารถประเมินได้ ว่าวันลงคะแนน ใคร จะเป็นฝ่ายกำชัยชนะพลังประชารัฐจะได้สสมากกว่า หรือ รวมไทยสร้างชาติ จะได้สสมากกว่าเมื่อก่อนนี่ผมฟันธงไปแล้ว ว่า พรรคของพลเอกประยุทธ์ จะได้สสไม่ถึง20คน แต่วันนี้ท่านทั้งหลายครับ สถานการณ์เปลี่ยน ก่อนที่อดีตนายกทักษิณชินวัตรจะมาประกาศก้าวว่าจะกลับมาประเทศไทยไม่อาศัยพรรคการเมืองใดแม้กระทั่งพรรคเพื่อไทย คุณอุ๊งอิ๊งจะเป็นคนประกาศลูกสาวจะประกาศว่าจะกลับเมื่อไรกลับอย่างไร ไม่ต้องออกกฎหมายด้วย หลังการพูด เรื่องนี้ ของอดีตนายกทักษิณชินวัตร มันคือเวทมนต์ในการปลุกผี ประยุทธ์ขึ้นมาไง วันนี้ประยุทธ์ก็ เหมือนปีศาจ ในภาพยนตร์เรื่อง มัมมี่แหละครับ ได้ปลุกขึ้นมาแล้วก็พยายามขายใหญ่โตตอนนี้ แล้วก็สร้างความหวาดกลัว ให้กับเหล่าสาวกทั้งหลายที่กลัวผีทักษิณ ให้มาสนับสนุนตน จากวิญญาณสัมภเวสีกลายเป็นมหาปีศาจใหญ่ ท่านทั้งหลายครับ ต้องมาประเมินใหม่ละ นี่จับตาดูว่าเวทีปราศัยที่ชุมพรซึ่งเขาจะกวาดทุกที่นั่งในชุมพรน่ะ3ที่นั่งจะเป็นอย่างไร ต้องบอกท่านทั้งหลายอย่างนี้ครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเป็นความจงใจของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณ ซึ่งจำเป็นจะต้องโยนไพ่ใบนี้ลงไปเพราะต้องการที่จะดึงคะแนนจากพรรคก้าวไกลดึงคะแนนจากพรรคไทยสร้างไทยดึงคะแนนจากพรรคเสรีรวมไทยพรรคประชาชาติ หรือแม้กระทั่งพรรค พลังปวงชนไทยเนี่ย ให้เข้ามาเลือกเพื่อไทยพรรคเดียวเพื่อให้แลน หรือไม่ จึงจำเป็นจะต้องทิ้งไพ่ใบนี้ ทั้งที่รู้ว่าทิ้งไพ่ใบนี้น่ะมันก็เหมือนการปลุก คืนชีพ ให้กับวิญญาณสัมภเวสีที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชา นี่ก็ชักสงสัยนะ ว่ามันหมดทางขนาดนั้นเหรอ ถ้ามันหมดทางขนาดนั้นเนี่ยจำเป็นจะต้องปลุก คืนชีพให้ประยุทธ์นี่ มันก็กลายเป็นสมการทางการเมือง แบบใหม่ ประยุทธ์วันนี้ก็กะลิก ละลิกละลิ เหมือนปลากระดีได้น้ำนะครับ แสดงสมบทบาท ยืนอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับทักษิณชินวัตรชัดเจนและจะเป็นคนที่นำการต่อสู้อย่างเด็ดเดี่ยวกับทักษิณชินวัตรและตระกูลชินวัตรนี่ประยุทธ์จะถือธงนำ ในการหาเสียงและในการ IO ต่อไป ประยุทธ์จะเป็นคนถือธงนำ ในการเข้าต่อสู้กับอดีตนายกทักษิณเข้าต่อสู้กับตระกูลชินวัตรการถือธงนำในการต่อสู้กับอดีตนายกทักษิณและตระกูลชินวัตรก็คือการทำลายพรรคเพื่อไทยทางอ้อมเพราะพรรคเพื่อไทยวันนี้อยู่ได้เพราะอดีตนายกทักษิณและตระกูลชินวัตรถ้าไม่มีอดีตนายกทักษิณไม่มีตระกูลชินวัตรพรรคไทยก็ แทบจะล่มสลายนะครับ นี่คือความจริง ดังนั้นเขาจึงตีไปที่หลักตีไปที่หัวใจตีไปที่แก่น ไม่ได้สนใจหัวหน้าพรรค ไม่ได้สนใจสภาผู้แทนราษฎรหรือผู้สมัครของพรรคที่กำลังรณรงค์ในพื้นที่ ไม่ได้สนใจเวทีปราศัย แต่สนใจในการมุ่งทำลาย อดีตนายกทักษิณและตระกูลชินวัตรเป็นหลัก นี่คือการเมืองที่กำลังเดินต่อไป ท่านทั้งหลายครับ เรื่องราวต่างๆจะถูกขุดขึ้นมา พูดทั้งนอกสภาพูดทั้งในสภาต่อไปจะมีแต่เรื่องทักษิณและตระกูลชินวัตร นั่นคือการทำลายพรรคเพื่อไทยซึ่งคนที่วางเกมให้กับพลเอกประยุทธ์ก็ วางอย่างนั้นและเขาก็ดีใจมากๆที่ อดีตนายกทักษิณ ทิ้งไพ่ใบที่บอกว่าตัวเองจะกลับบ้าน เนี่ยมันก็ทำให้เขานี่ ทำงานได้ง่ายขึ้น และงานที่เขาทำก็จะมีประโยชน์มาก เป็นประโยชน์ทางการเมืองต่อ ฝั่งประยุทธ์มากที่สุด ท่านที่เคารพทั้งหลายครับ ในอนาคต พี่น้องประชาชนก็จะเห็นเวทีทางการเมืองสองฝาก นั่นคือฝากเพื่อไทย กับฝาก ที่อยู่ตรงข้าม พรรคเพื่อไทยก็คือฝากฝั่งของประยุทธ์ เรา จะได้เห็นเวทีการเมืองเวทีปราศัยทางการเมืองกลายเป็นเวทีจำอวด นี่ผมต้องพูดอย่างนี้ครับ เพราะการต่อสู้กัน ระหว่าง อดีตนายกทักษิณชินวัตรและพรรคเพื่อไทยกับฝั่งของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับพรรครวมไทยสร้างชาตินั้น จะสาดเสียเทเสีย ถล่มกันแบบ ให้ฝั่งหนึ่งนี่ มีสภาพกลายเป็นตัวตลกในสายตาประชาชน ฝั่งของพรรคเพื่อไทยก็ต้องยก พลเอกประยุทธ์ ต้องยกพลเอกประวิตร ให้ประชาชนมองทั้งสองคนนี้เป็นตัวตลก เวทีการเมืองก็กลายเป็นเวทีจำอวด ในทางเดียวกัน เวทีของพรรครวมไทยสร้างชาติ ก็จะยกเอาทักษิณชินวัตรและสมุนบริวาร ทำให้เป็นตัวตลก ก็ กลายเป็นเวทีจำอวด ฝั่งรวมไทยสร้างชาติก็ตัวหลักก็ไตรรงค์สุวรรณคีรีฝั่งนี้ก็ ณัฐวุฒิ อดิศร นี่กันครับ ท่านทั้งหลายจะเห็นเวทีทางการเมืองเวทีแถลงนโยบายกลายเป็นเวทีจำอวด ทั้งฝั่งเพื่อไทยทั้งฝั่งรวมไทยสร้างชาติ เพราะสิ่งที่ทั้งสองฝั่งกันก็คือการฆ่า ฝั่งนี้ก็ด้อยค่าประยุทธ์ด้อยค่าประวิตร ฝั่งก็ด้อยค่าทักษิณด้อยค่าลูกสมุน นี่คือสิ่งที่พี่น้องประชาชน จะเห็น และสิ่งนี้จะเป็นประโยชน์ทางการเมืองต่อพี่น้องประชาชนหรือไม่ ยังไม่ขอแสดงความคิดเห็นในตอนนี้ แต่ คาดหมายได้ว่า เวทีปราศัยทางการเมืองเวทีทางการเมืองของสองพรรคการเมืองที่จะสถาปนาตัวเองเป็นคู่แข่งกันในอนาคตนั้นจะเป็นเวที ของเพื่อไทยเหมือนกัน ของรวมไทยสร้างชาติเหมือนกัน เพราะได้ใช้ยุทธวิธีเดียวกัน ฝั่งก็ปลุกผีทักษิณ ฝั่งเพื่อไทยก็ ปลุกผีประยุทธ์เพื่อจะฆ่าให้ตาย นี่แหละครับคือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น